ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับตัว Enphase ถามมาตอบไปนะครับหนึ่งคำถาม หนึ่ง นาทีนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับไผ่นะครับ แล้วก็ทับพี่เก่งเหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับมีหลาย ๆ คนนะครับสงสัยเกี่ยวกับตัว
อืม
Enphase นะครับว่า
ครับผม
Enphase เป็นใครมาจากไหนนะครับก็เลยอยากจะให้พี่เก่งเนี่ยช่วยตอบคำถามตรงนี้ให้หน่อยครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนครับ
อืม ได้เลยครับ ก็ Enphase นะครับ อันดับแรกก็เป็นบริษัทของอเมริกันนะครับ จุดเด่นของ Enphase คืออย่างที่แจ้งครับว่าที่เคยน่าจะเคยได้จากสไลด์หลายๆอย่างที่น้องๆไปบรรยายมาเนี่ย Enphase เนี่ยเป็นบริษัท Tech Company นะครับ จุดเด่นก็เลยคือการออกแบบ chipset นะครับ ออกแบบแล้วให้บริษัทระดับโลก เช่น ที เอส เอ็ม ซี ประกอบนะครับ
อ๋อ
อันนี้เรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องต่อมาเนี่ยพี่เองในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาการตลาดให้เนี่ยต้องบอกว่าการขายอะไรหรือการทำตลาดอะไรกับยี่ห้อหรือสินค้าที่ยังไม่เป็นที่รู้จักในประเทศไทยเนี่ยมันค่อนข้างใช้พลังเยอะ
ครับ
อันนึงเลยพี่ก็ต้องไป research หาข้อมูลนะครับ พี่ก็ไปเจอเว็บนี้นะครับที่เขารวบรวมอันดับของบริษัทในโลกว่าใครอยู่อันดับอะไรนะครับ เราคุ้นเคยอยู่แล้วว่า Apple คือเบอร์หนึ่งของโลกได้ยินเขาพูดกันนะพี่ก็ต้องเอาหาหลักฐานมาให้เจอ อย่างชาร์ตนี้ครับก็เป็นหนึ่งในสิบนะครับหนึ่ง
ครับ
Apple เจ็ด Tesla สิบ ที เอส เอ็ม ซี ที่ผลิต chipset ให้ Enphase นะครับ ส่วน Enphase อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่อันดับประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ครับ อันดับเนี่ยเปลี่ยนทุกวินาที มันแปรผันตามค่าตลาดหลักทรัพย์ค่าหุ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับโซลาร์เซลล์นะครับ ผมอาจจะไม่ได้เรียงระดับถูกต้องนะ แต่ว่าแน่ๆล่ะไม่ผิดไปจากนี้ LONGi ทำแผงเบอร์หนึ่งในที่ผมหามานะ
ครับ
Enphase เบอร์สอง SolarEdge เบอร์สาม แล้วก็ Jinko เบอร์สี่ อันนี้ในมุมของเอ่อ Company Market Cap นะครับ มันเป็นมูลค่าทางการตลาด
ครับ
ถ้าเจาะลึกไปที่มูลค่าทางการตลาดเนี่ย เห็นตัวเลข ยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ billion เนี่ย ก็คือ สองหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เลยนะครับ
Wow.
ทีนี้จะพูดสเกลให้เห็นภาพเนี่ย เราต้องเทียบกับอะไรที่เราคุ้นเคย เป็นอันดับประเทศในไทยว่า Market Cap เป็นยังไง อันดับหนึ่งในไทยก็ปตท อันดับสอง ซี พี โอ เอสซี
ครับ
จี นะครับ อย่าง Enphase ถ้าเทียบเห็นภาพก็ ยี่สิบสี่ เอ่อ สองหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญดอลลาร์เนี่ย ก็จะใหญ่กว่า ซี พี โอ แต่เล็กกว่าปตท ครับ เราจะได้เข้าใจว่า Enphase ไม่ใช่บริษัทเล็กเลยนะ บริษัทที่ใหญ่มากครับ
ก็ถ้าเทียบง่ายๆนะครับ ก็คล้ายๆขนาดบริษัทเนี่ยประมาณกับปตทในเมืองไทยถูกไหมครับ
ประมาณนั้นได้ครับ อยู่ระหว่างก้ำกึ่ง ปตท ซี พี แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากให้ผู้ชมรู้ว่าเออ Enphase ไม่ใช่ no name บริษัทยักษ์ใหญ่มากครับ
ครับ
ที่เราพร้อมจะทำงานไปกับเขาได้ครับ
โอเคครับ ก็เคลียร์มากนะครับคำตอบวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่เก่งมากครับ
ครับผมยินดีครับ